ตัวนี้นะครับได้ทดสอบมาเป็นสิบรอบแล้ว แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมปลด WAN หนึ่งออกนะครับ สามจี จะต้องเริ่มทำงานนะครับ ในทันทีนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เรากำหนดให้ สามจี ตัวนี้เป็น Active on Demand เห็นไหมครับ สามจี ทำงานแล้วนะครับ กลับไปดูที่ตัวหน้าจอของ สามสามศูนย์ศูนย์ วี อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอของ สามสามศูนย์ศูนย์ วี ตอนนี้ยังไม่ได้ refresh นะครับ ลอง refresh ดูนะครับ WAN หนึ่ง down นะครับ และ WAN สาม up กลับขึ้นมาเหมือนเดิม เห็นไหมครับ WAN หนึ่ง down นะครับ WAN สาม up กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไปดูที่สถานะของตัว สามจี ยู เอส บี นะครับ เห็นไหมครับ ไฟติดตลอด เห็นไหมครับ สถานะพวกนี้นะครับ จริงๆเนี่ย แอดมินเนี่ยสามารถที่จะแค่เดินผ่านตู้ เดินเข้าเดินออกเนี่ย แอดมินก็จะสามารถที่จะรู้สถานะของตัวระบบได้เลยนะครับระบบมอนิเตอร์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือระบบในส่วนของตัว พี อาร์ ที จี นะครับ พี อาร์ ที จี นะครับ จะเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่คอยบอกปริมาณการใช้งาน bandwidth นะครับ ซึ่งซึ่งตัว พี อาร์ ที จี นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าหน้าจอปกติ แล้วก็ demo ให้ดูนะครับ ว่าลักษณะการดูปริมาณการใช้งาน bandwidth นะครับ สามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับเข้าไปดูที่หน้าจอปกติกันอีกทีนึงนะครับ ว่า speed ในการใช้งานเรานะครับ ใช้งานไปแล้วเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็สถานะตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ cross check กับทาง TOT สามG ได้นะครับ ก็ในส่วนของการ demo ระบบก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ